วันนี้จะพามาดู หมก หวายจ้ะ พี่สาวเขาเอามาให้เขาทำ ให้แกะให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณพี่สาวจ้าที่เอากับข้าว มาให้ อยากจะแกะให้ดู นี่เขาทำห่อหมก ลักษณะคืออย่างนี้เดี๋ยวยายแกะให้ดูนะ นี่จ้ะ หมกไว้ใส่ไก่ไก่บ้าน ลักษณะ นี่คือหวายต้มออกรินน้ำออก ให้มันหายขมแล้วก็เอามาหมกจ้ะ ถ้าคนชอบขมๆไม่ต้องรินน้ำไม่ต้องต้มน้ำก็ได้ เอามาหมกเลยได้เหมือนกัน นี่คือลักษณะหมกหวายจ้ะ ใครเคยได้กินบ้าง อร่อยจ้า